สวัสดีครับ จากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งหยังกะเบิ่งกันนะครับ ก่อนสิเบิ่งกะฝากคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมวิดีโอนี้จัดทำขึ้น เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการทำผิดกฎหมายใดทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ เอาไปเบิ่งหยังกันเบิ่งเลยนะครับ เซียนโพตากนะครับ เซียนโพตาก เซียนโพตากนี่เอาให้เลขวิ่งบนล่างนะครับ 4 กับ 6 นะครับ ให้อาจารย์นครเพ็ญจับใส่นะครับ อันนี้เป็นเซียนโพตากนะครับ มีตัวตนจริงนะครับ ถ้าจะให้จับใส่เลขอาจารย์นครเพ็ญก็คือ 4 นี่ก็คือ 4 2 6 2 4 2 5 2 หวย 3 ตัว 6 4 2 6 5 2 อันนี้คือจับใส่ของที่อาจารย์นครเพ็ญมักนะครับ อันนี้เป็น 3 ตัว 2 ตัวนะครับ อันนี้คือเป็นของเซียนโพตากนะครับ เซียนโพตาก เอาเบิ่งอาจารย์ท่านต่อไป อาจารย์ท่านนี้นะครับ ล็อกบนนะครับ เซียนทิพย์บน วิ่ง 1 4 9 นะครับ ในตารางก็ให้ 12 13 15 18 42 43 45 48 92 93 95 98 นะครับ เซียนทิพย์ 98 แล้วก็ตัวแดงๆเนี่ยนะครับ ตัวแดงๆ 5 ชุด 4 ชุด เซียนทิพย์จับออกมาให้เด่นคือ 42 52 รอง 92 95 นะครับ มักนำบ่ มักนำเซียนทิพย์บ่นี่ เซียนทิพย์นี่เลขวิ่งนี่เรายังไม่ได้หลุดจากเทื่อนะครับเด้อค่ะ เลขวิ่งนี่บังเอิญมาตรงกันกับเซียนโพตากครับ 4เซียนโพตาก เจ้านี่ก็เลขวิ่งกับว่าธรรมดานะครับ เจ้านี่เลขวิ่งกับว่าธรรมดานะครับเซียนทิพย์ เอาเป็นยังไง FC ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ หลังจากคลิปนี้ไปก็สิเอาเบิ้งให้เด่นบน จากอีก2ชุดนะครับ เด่นบนนะครับ มือว่านนี่ก็ให้เบิ้ง2ชุด มือนี้ก็สิเบิ้ง2ชุด แล้วก็สิเอาให้เบิ้งกับชุดเก่าที่ผ่านไปแล้วว่ามันสิเป็นยังไงนะครับ ให้เบิ้งกันไป เพราะว่ามันสิออกมาลักษณะใดนะครับเอาท้ายนี้ก็ อาจารย์นครเพ็ญก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับคลิปต่อไปนะครับ ท้ายนี้อาจารย์นครเพ็ญก็ขอกราบสวัสดีครับ